การพูดถึง ยอดเป็นยังไงบ้างครับ รายได้ในช่วงปีใหม่เป็นยังไงบ้างครับนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นไหมหรือว่ายังไง
เพิ่มขึ้นค่ะนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นค่ะรายได้โอเคดีมากเลยค่ะแต่ว่าช่วงนี้ โรคมันมาระบาดอีกแล้วคือ อย่างน้อย <coughs> มันก็ คนก็กลัวใช่ไหมคะคนก็กลัวกันแต่ว่า พี่ว่าถ้าจะปิดอ่ะขออย่างเดียวว่าหาดอ่ะอย่าปิดเพราะว่านักท่องเที่ยวมาแล้วเขาจะไปพักที่ไหนเขาจะมา รีแลกซ์ที่ไหน ถ้าปิดบาร์ก็ขออย่างเดียวว่า เตียงผ้าใบอย่าปิดนะคะ
ตอนนี้มีความกังวลไหมหรือกลัวไหมครับผมในการแพร่ระบาด
ก็กังวลนะแต่ถามว่ากลัวไหมไม่อะค่ะเพราะว่ามันมาเป็นมา ตลอดอยู่แล้วระยะ2 ปีน่ะมันมีมาตลอดอยู่แล้ว นะคะแต่ ช่วงนี้คือบางละมุงจะเยอะมากค่ะ ก็ไม่กลัวแต่กังวลค่ะกังวลว่าถ้าปิดประเทศเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะไปพักผ่อนที่ไหน นะคะคือว่าไหนๆเขาเข้ามาแล้วก็ คืออยากให้มีมาตรการคุมแต่ว่าอย่าให้ปิดอย่าให้ปิดหาดอะค่ะ
แล้วร้านเรามีมาตรการอะไรบ้างครับ
อ๋อมีพ่นยาฉีดโควิดมีแอลกอฮอล์มีเจลล้างมือคือเรารักษาความสะอาดอยู่แล้วค่ะช่วงนี้เพราะเราต้องเข้มทุกอย่างนักท่องเที่ยวมาเราป้องกันอยู่แล้วค่ะเราฉีด แอลกอฮอล์มีแอลกอฮอล์ล้างมือมีเจลล้างมือค่ะ